I'm quite surprised with a gym at Northfield. It's really big and it's modern. I love it. ค่ะ นี่เป็นยิมที่ Northfield นะคะ ใหญ่กว่า Peter Kuter สองเท่าแล้วก็โมเดิร์นมากค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออกกำลังกายของนิดอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมีท่าออกกำลังกาย หก ท่าที่ช่วยเสริมกล้ามเนื้อ ก้น ขาและหน้าท้องนะคะ เริ่มต้นด้วย Sumo Squat นะคะ วันนี้เราใช้น้ำหนัก สิบหก กิโลกรัมเซตแรก แล้วก็ สิบแปด กิโลกรัมเซตที่ สอง และ สาม ทำเซตละ แปด ถึง สิบสอง ครั้งนะคะ Welcome to my channel. Today I have must do exercise to target your glute, legs and core. So I normally start with cardio exercise for ten minutes and now I start with sumo squat. Using sixteen kilograms for the first set and use eighteen kilograms dumbbell for the second and third set. eight to ten, twelve rep for each set. Next exercise is reverse lunge with twenty kilograms dumbbells. ท่าต่อไปก็จะเป็น reverse lunge นะคะ ถือดัมเบลข้างละ สิบ กิโลเป็น ยี่สิบ กิโลนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ แปดถึงสิบเอ็ด ครั้ง สาม เซตนะคะ ค่ะ ท่าต่อไปก็จะเป็นท่าที่เตะข้างนะคะ โดยที่เราถือดัมเบล สิบ กิโลกรัมตรงไว้ตรงข้างขานะคะ เพื่อให้เรามีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ แปดถึงสิบสอง ครั้ง สาม เซตนะคะ Next exercise is dumbbell side kick. I'm using ten kilograms dumbbell. I'm, I'm doing eight to ten rep for three sets. Feeling my quads and my butt is burning now. So moving on to Bulgarian split squats. I'm using ten kilograms dumbbells. I'm doing eight to twelve rep for three sets each side. ตอนนี้รู้สึกว่าหน้าขาและก้นนี่แบบร้อนเป็นไฟมากเลยนะคะ ท่าต่อไปเป็น Bulgarian Split Squat นะคะ ใช้ดัมเบล สิบ กิโลนะคะ ทำ แปดถึงสิบสอง ครั้งต่อท่านะคะ ทำ สาม เซตนะคะ สำหรับท่านี้ไม่ได้รวมอยู่ในท่าของก้นและขานะคะ แค่ออกกำลังกายแถมเฉยๆ เพื่อที่จะกระชับต้นแขนด้านหลังนะคะ This exercise is not one of six exercise for today, but I just want to add it extra to exercise my tricep, and that's all. You don't have to do if you don't want to.
Moving on to cable pull back. This is one of my favorite exercise. So I just would like you to see how I set all equipment for this, as I think it's really good for uh, hamstring and your glutes. I'm using nineteen kilograms for the first set and using twenty-two kilograms for the second and third set, eight to twelve rep for three sets. มาถึงท่าออกกำลังกายท่าโปรดของนิดนะคะเอออยากให้เห็นว่า set up อุปกรณ์ยังไงนะคะ แล้วก็ท่านี้ใช้น้ำหนัก สิบเก้า กิโลเซตแรกนะคะ แล้วก็ ยี่สิบสอง กิโลกรัมในเซตที่ สอง และ สาม ทำแปดถึงสิบสอง ครั้ง แล้วก็ทำสามเซตนะคะ ดังนั้นการเลือกน้ำหนักขึ้นอยู่กับความฟิตของแต่ละคนนะคะเริ่มแรกที่นิดเลือกน้ำหนักนะคะ จะเป็น แปด กิโลกรัม แล้วก็ สิบเอ็ด กิโลกรัม แล้วก็เพิ่มมา สิบสาม กิโลกรัมนะคะ จนกระทั่งตอนนี้ได้ สิบเก้า และ ยี่สิบสอง นะคะ ต้องใช้เวลาฝึกฝนนะคะ เราจะต้องเลือกน้ำหนักที่เหมาะสมกับเรานะคะ ถ้าเลือกน้ำหนักเยอะเกินไปจะทำให้เราบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย แต่ถ้าเลือกน้ำหนักน้อยเกินไปจะทำให้เราไม่ progress นะคะ หรือไม่พัฒนานั่นเองค่ะ เราสามารถจิบน้ำได้เรื่อยๆ ในช่วงระหว่างออกกำลังกายนะคะ อย่าดื่มเข้าไปเยอะๆนะคะ ไม่งั้นจะจุกค่ะ Moving on to the last exercise is hip thrust. I think hip thrust is the best of the best exercise for your glute. Using twenty kilograms for the first set and I'm using thirty kilograms for the second and third set. I'm trying to do eight to twelve reps per set, but I was struggling. The last set I only did six reps because the bar itself actually about ten kilograms plus thirty kilograms that I add, so total it's forty kilograms. ค่ะมาถึงท่าออกกำลังกายสุดท้ายแล้วนะคะ เรียกว่า hip thrust นะคะ เราใช้น้ำหนัก ยี่สิบ กิโลในเซตแรกนะคะ แล้วก็ สามสิบ กิโลในเซตที่ สอง และ สาม นะคะ เราพยายามที่จะทำแปดถึงสิบสอง ครั้งต่อต่อเซตนะคะ แต่เซตสุดท้ายนี่คือแบบไม่ไหวทำได้แค่ หก ครั้งนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวบาร์ที่เป็นเหล็กๆนะคะ น้ำหนักเขาประมาณ สิบ กว่ากิโล บวกกับที่เรา add เข้าไปนะคะ สามสิบ กิโลมันก็เป็นขั้นต่ำ สี่สิบ กิโล ค่อนข้างแบบหนักพอสมควรนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่เราใช้น้ำหนักทั้งหมดนี้นะคะ สี่สิบ กิโลค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับการออกกำลังกายในวันนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ แล้วอย่าลืมไปออกกำลังกายตามนะคะ รับรองว่าเพื่อนๆจะได้ขาก้นและหน้าท้องที่สวยงามนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอให้มีความสุขกับการออกกำลังกายนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย The tip to choose the weight for you is don't choose too light weight because you're not gonna progress, but don't choose too heavy because you can hurt your muscle and then you have to stop exercise for a little while to allow your muscle to recover. But choose the weight that you can do eight to twelve reps per set. I hope you enjoy my video. Please give my video a thumb up and please hit subscribe to support my channel. I hope you enjoy exercise. See you in next video. Bye bye.